สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตนะครับวิธีการ ถอดประกอบนะครับ หัวฉีด isuzu d-max นะครับปี 0506 นะครับ 07 นะครับผมที่เป็นเครื่อง CK1 นะครับผมที่หัวฉีดนะครับมีลักษณะหน้าตาอย่างนี้นะครับผมนี่นะครับผม
พ่อถ่ายคลิปอยู่
ทีเนี้ยนะครับวิธีการถอดนะครับถอดยังไงนะครับผม อันดับแรกครับต้องมีจิ๊กนะครับผมจิ๊กคืออะไรจิ๊กก็คือ ตัวที่ใส่นะครับหัวฉีดนะครับในการถอดนะครับผม ทีนี้ผมก็จะมาถอดทั้ง solenoid นะครับถอดทั้งหมดเลยนะครับถอดทั้งหมดเลยนะครับผมมา อันนี้คือ ผมถอดมาแล้วนะครับผมก็คือให้ง่ายต่อการ ถ่ายทำนะครับให้ง่ายต่อการถ่ายทำนะครับผม ทีนี้ มา
แม่ใครทำ
นะครับผมก็อันดับแรกนะครับเราก็ จะ ถอดตัวนี้ก่อนก็ได้หรือตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับผม สมมุติว่าผมถอด
อันนี้แม่อยู่
solenoid ก่อนนะครับ solenoid ก็จะเป็น ประเจนะครับประเจปักตายนะครับจับ
นะ
ขันนะครับก็จะเป็น เบอร์28นะครับผมน่าจะเป็นเบอร์28ไม่26กับ28นะครับผมจับตรงนี้ก็ขันปกตินะครับ นะพอเราขันแล้วนะครับผมเราก็ มือฝั่งเนี้ยนะครับที่เราหมุนอยู่นะครับให้เราดันไว้นะครับผมให้เราดันไว้นะครับจะปล่อยเดี๋ยวมันจะดีดออกนะครับผม
ถ่ายคลิปอยู่
นะครับให้เรา ดันไว้นิดนึงนะครับผมอย่า
ไม่ให้ลง
เผื่อมันจะดีดออกนะครับผม เดี๋ยวสปริงหายนะครับผม นะครับนะเราก็ค่อยๆนะครับนี่
เห็นหรือเปล่า
มันก็จะมีสปริงอยู่นะครับนี่สปริงครับแล้วก็จะมีแผ่นชิมอยู่นะครับ ในนี้ก็จะมีแผ่นชิมอยู่นะครับนี่ ก็จะมีแผ่นชิมกลมๆอยู่นะครับในนั้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะ นี่นะครับ แผ่นชิมที่อยู่ตรง solenoid นะครับ อันนี้ผมก็จะมาถอดให้ดูนะครับ ทีนี้ เราก็จะใช้นะครับ ขันตัวนี้ คืออะไรตัวนี้ก็คือ ตรงที่อยู่ของ แผ่น orifice นะครับคือเราต้องใช้บล็อกเฉพาะของมันนะครับผมก็จะเป็นบล็อก3ขานะครับบล็อกที่เป็นเดือย3ขานะครับ อันก่อนที่เราจะขันนะครับเราต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับแผ่นจักรนะครับแผ่นนกจักรออกก่อนนะครับผม ค่อยๆนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีรอย แล้วก็นี่นะครับมันก็ออกแล้วตัวนี้คือแผ่นจักรนะครับแผ่นจักร ทีนี้ พอเราแผ่นจักรออกแล้วนะครับมันก็จะมองเป็นเห็นไหมครับเนี่ยไอ้ สามรูนี่นะครับผมมันต้องใช้บล็อกสามขานะครับผมแต่อันนี้คือผมขันไว้แล้วนะครับ ก็คือขัน ออกนะครับผมขันออกก็คือทวนเข็มนะครับทวนเข็มนาฬิกานะครับผม ทวนเข็มนาฬิกาคือขันออกนะครับ เราก็ขันออกมาปกตินะครับนี่หมุนมันก็จะหมุนมาอย่างนี้นะครับเนี่ยมันก็จะหมุนออกนะครับ นะหมุนออกมาแล้วนะครับนี่ อันนี้คือตัว ที่อยู่ก่อน orifice ต่อไปนะครับเราก็จะใช้ ที่อะไรนะครับไอเนี่ย ไอถอนขนรักเร่ <laughs> นะครับเอาถอนขนรักเร่นะครับมาก็คีบค่อยๆนะครับ ก็จับให้ระวังนะครับเดี๋ยวมันจะมีรอยนะครับ orifice ของเรานะครับ อันนี้คือ orifice นะครับ orifice ทีนี้ฝั่งนี้หมดหรือยังหมดแล้วนะครับนี่ฝั่ง solenoid ครับก็มีแค่นี้นะครับผมนี่ไม่มีอะไรเยอะนะครับผม มีแค่1 2 3 4 5 6รวมท่านี้นะครับผม6 ชิ้นนะครับผม ทีนี้มาฝั่งหัวฉีดบ้างนะครับทีนี้ ฝั่งหัวฉีดแล้วก็ มันจะมี สลักอยู่นะครับนี่ มันจะมีสลักอยู่ตรงที่ใส่ orifice นะครับมันจะมีสลักสั้นอยู่2ตัวนะครับผม ทีนี้เราก็สมมุติว่าเราจะมาถอดด้านหัวฉีดนะครับเราก็ใช้บล็อกเฉพาะของมันเหมือนกันนะครับผมเฉพาะของมันนะครับเราก็ถอดมาเลยนะครับผมใช้บล็อกขันเสร็จแล้ว สมมุติว่าเราขันแล้วนะครับผมขันคลาย เราจะเอาออกแล้วนะครับผมมา อันนี้คือปอกนะครับ ปอกหัวฉีดนะครับผม ทีนี้ นะครับทีนี้ อันนี้คือ ปลายหัวฉีดนะครับปลายหัวฉีดนะครับ อันนี้คือ ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็จะมีสลักหัวฉีดอยู่2ตัวนะครับผม ทีนี้ อันนี้คือสปริงนะครับ สปริงไอ เดือยนะครับเดือยที่อยู่ตรงสปริงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสปริง นะครับสปริงนะครับทีนี้เราก็กระทุ้งออกนะครับมันก็จะมีแผ่นชิมนะครับผมแผ่นชิมนะครับ แผ่นชิมตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ทีนี้เราก็เทอีกนะครับมันก็จะมี ถ้ามันเทไม่ออกนะครับแสดงว่าไอ้เข็มคอมมัน มันติดนะครับผม เวลาเข็มคอมมันติดนะครับทำยังไงครับมันก็ต้องถอดนะครับ ในกรณีที่นะครับเข็มคอมมันติดนะครับอย่าไปกระแทกนะครับผมอย่าไปกระแทกนะครับให้ถอดเนี่ยนะครับ solenoid ออกนะครับผมไม่เป็นไรนะมันเสียเวลาไม่เป็นไรนะครับ มันเสียเวลาของเราไม่เป็นไรนะครับแค่อย่าไปกระแทกเอาตัวนี้กระแทกเดี๋ยวมันจะงานเข้านะแล้วก็ถอดเนี่ยครับพวก solenoid แล้วก็ดันออกนะครับผม นี่นะครับค่อยๆดันนะครับผมนี่ พอดันออกมาแล้วนะครับมันจะมีไอ้นี่ออกมาก่อนนะครับนี่ เนี่ย มันจะมีแผ่นนี้ออกมานะครับแผ่นนี้ดูดีๆนะครับมันจะมีรูแล้วมันก็จะมีสลักนะครับผมตัวนี้จะอยู่หลังแผ่นชิมนะครับผมอยู่หลังแผ่นชิมนะครับ ทีนี้เราก็เอาเข็มคอมมานด์ออกนะครับนี่ตัวนี้เข็มคือเข็มคอมมานด์นะครับหัวฉีดมันก็จะมีประมาณนี้นะ อันนี้คือผมไม่ได้เรียงนะผมก็จับใส่ไปเลยนะเพราะว่าผม <laughs> เอาถอดผมถอดเล่นจนบ่อยนะครับก็เลยจำได้หมดนะครับผมจำได้ทุกขั้นตอนนะครับ ผมไม่จำเป็นต้อง อันนี้นะครับก็คือผม ถอด ก็คือว่าผมนะครับ มี ชุดที่เป็นชุด ฝึกหัดชุดหัดประกอบหัดเทสอะไรต่างๆนะครับผมก็ ประมาณนั้นเลยครับก็ไม่ได้เก่งนะครับก็เอาเรื่อยๆนะครับทำเรื่อยๆนะครับฝึกเรื่อยๆนะครับผม ทีนี้วิธีการประกอบนะครับอันนี้คือเราถอดมาหมดแล้วนะนี่ นี่ครับ ทีนี้วิธีการประกอบนะครับดูให้ดีนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นการถอดและการประกอบนะครับส่วนทางการถอดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ มัน ไอตัว จับชิ้นงานกับตัวนั้นอะตัวที่เป็นบล็อกถอดนะครับมันอยู่ข้างนอกครับก็เลยไม่ได้เอามาอันนี้ก็คือแค่ผมแค่ทำ สาธิตให้ดูนะครับก็ลองไปหาซื้อเครื่องมือ แล้วก็ลองแล้วก็ทำดูนะครับผม ทีนี้มาประกอบกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับ เราก็จะประกอบ ตัวไหนก็ได้นะครับผม ตัวไหนก่อนก็ได้นะครับผมแต่ผมจะประกอบคอยหัวฉีดก่อนนะครับผม ทีนี้ คอยฉีดอันดับแรกนะครับก็จะมาใส่สลักนะครับ เนี่ยสลักนะครับ สลักเล็กๆนะครับมันจะมีอยู่2ตัวนะครับ มันจะมีอยู่2ตัวนะครับสลักไอ้สลักนี้นะครับผม สั้นๆเล็กๆมันจะมีอยู่2ตัวนะครับเราก็ใส่ไปนะครับผม เราต้องใส่ถูกด้วยนะ คือให้เราจำให้ดีนะครับผมว่าเราถอดออกมายังไงนะครับผม เราก็จะมีสลักอยู่2ตัว นะครับ สลักสั้นอยู่2ตัวเราก็ใส่รู มันก็จะเป็นรูฝั่งตรงข้ามกันนะครับผม แต่อีกรูหนึ่งไม่ใช่นะครับผมอีกรูหนึ่งไม่ใช่นะครับอีกรูหนึ่งใส่ปุ๊บหายปุ๊บเลยนะครับ <laughs> อันนี้ต้องให้ดีๆนะนี่มันจะเป็นสลัก คือว่ามันจะเป็นทะแยงนะเนี่ยหัน หัวต้นหัวฉีดไปอย่างนี้นะครับผมเนี่ยรูก็จะเป็นบนล่างบนล่างครับนี่บนล่างไปนี้แล้วก็ใส่สลักเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับเราก็ ทำความสะอาดสมมติว่าเราทำความสะอาดล้าง เสร็จแล้วเราก็ใส่ orifice นะครับผม Orifice ใส่ยังไงนะครับผม orifice มา เนี่ย orifice ก็จะหันแบบนี้นะครับผมหัน ต้นหัวฉีดอย่างนี้นะครับส่วน orifice นะครับมันก็จะมีรู เล็กๆนะครับผม รูเล็กๆไอ้รูเล็กๆเนี่ยนะครับมันก็จะไปหาไอ้รูนั่นน่ะเล็กๆเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ตัวถอนขนรักแร้ คีบนะครับเราก็จากนั้นแล้วก็ ดูให้มันตรงนะครับนี่มันจะมีรูเล็กๆนี่ แล้วก็ดูนะครับ รูเล็กกับรูเล็กตรงกันแล้วก็ใส่ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้ระวังนะครับผม <laughs> ไม่ได้นะครับ ถ้าพลาดตกโดนอะไรมานะครับก็คือต้องซื้อใหม่นะครับ <laughs> มันจะเป็นรอย ไม่ได้นะครับไอ orifice นี่นะครับผมมันจะ ไม่รู้มันมีหน้าที่ทำอะไรนะลองไปสืบหาดูนะครับผม รูกับรูนะครับผมมัน รูกับรูนะครับมันก็จะตรงกัน นะครับตรงกันแล้ว ก็จัดนะครับผม จัดให้มันเข้า ร่องเข้ารอย มันก็จะใส่ ต้องใส่ให้มันเข้าไอ้ สลักนะครับผมถ้าเราใส่ไม่เข้าสลักนะครับ เวลาเราคันไปนะครับ orifice มันจะมีรอย แล้วก็ได้รับความเสียหายได้นะครับผม เราก็โยกโยกดูนะครับหมุนดูโยกโยกดูนะครับผมว่า มันเข้าสลักหรือยังนะครับเพื่อ ป้องกันนะครับเพื่อบางทีเราใส่ไม่ตรงสลักนะครับผม จากนั้นนะครับ เมื่อเราใส่ orifice เสร็จแล้วเราก็จะมา ใส่ตัวนี้นะครับ แผ่น ไอ้ตัวนี้นะครับที่มันล็อกนะครับผม เราก็ใช้อะไรก็ได้นะครับหมุน เอ้ยไม่ใช่ ใช้อะไรก็ได้นะก็ใช้ไอ้ตัวนั้นนะครับเนี่ยหมุนอย่างนี้นะครับผมขันอย่างนี้ไปนะครับผม นี่ นะครับ ขันเสร็จแล้วถ้าเราขันแน่นเสร็จแล้วนะครับผม ตามค่าปอนด์ของโรงงานเสร็จแล้วเราก็ใส่ไอ้ตัวใบจักรนะครับ ตัวใบจักรเข้าไปนะครับแล้วก็หมุนดูนะครับว่ามันติดอะไรหรือเปล่านะครับถ้ามันติดแสดงว่าไอ้เนี่ยที่เราขันนะครับ เนี่ยไอ้สามรูนะครับที่เราใช้เดือยนะขันอาจจะมีรอย มันอาจจะมีรอยการ เบียดนะครับเราก็ ลองขัดดูนะครับผม ทีนี้ เราใส่อันนี้เสร็จแล้วต่อไปเราก็ใส่อะไรนะครับผม ต่อไปนะครับเราก็จะใส่ สปริง คอยหัวฉีดนะครับผมเอาสปริงคอยหัวฉีด ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ใส่แผ่นชิมตัวนี้นะครับใส่ไปในคอยฉีดนะครับผม จากนั้นเราก็ ขันนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆหาเหลี่ยมหา อะไรนะครับให้มันเข้ากับ เกลียวนะครับถ้าเราฝืนปุ๊บนะครับเกลียวพังแน่นอนนะครับเพราะมันเป็นเกลียวละเอียดนะครับเกลียวเล็กๆนะครับนี่มันเป็นเกลียวละเอียดเล็กๆนะครับผม ฉะนั้นนะครับคือ ต้องระมัดระวังนะครับคือมันต้องใช้ ความสามารถพิเศษนี่ ว่ากันไป จากนั้นเราก็ ขันให้มันแน่นนะครับแล้วก็ดูด้วยนะครับเนี่ย ปลั๊กนะครับมันหันไปทางไหน <laughs> ต้องดูเสียบปลั๊กด้วยนะครับมันหันไปทางไหนนะครับนี่ไม่ใช่ว่า ใส่ไปแล้วหันไปทั่วไม่ใช่นะครับผมต้องดูปลั๊กด้วยนะครับปลั๊กมันหันไปทางไหนอยู่ในรถนะครับ ทีนี้ เมื่อเราขันเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะใส่ในส่วนของ ด้านปลายหัวฉีดนะครับผม ด้านปลายหัวฉีดนะครับใส่อะไรก่อนนะครับผมอันดับแรกนะครับก็ ไอเข็มคอมมันที่เขาเรียกนะครับผมเข็มคอมมันใส่นะครับมันจะเอาไอตรงใหญ่ๆนะครับเนี่ย ตรงใหญ่ๆนะครับเข้าไปก่อนนะครับผมเข้าไปก่อนนะครับ ดันไปเลยนะครับผมเอาไอ้ตรงเข็มใหญ่ๆนะครับดันเข้าไปนะครับผม อันนี้คือผมไม่ได้ใส่น้ำมันนะครับมันก็จะฝืดนิดนึงนะครับ ทีนี้ เอาอะไรใส่เข้าไปนะครับต่อไปก็จะเป็นไอ้เนี่ย ไอ้ แผ่นที่มันเป็น ร่องบากนะครับนี่ เนี่ย แผ่นที่มันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะครับมันไม่ค่อยชัดนะ มัน นี่นะครับนี่ นี่นะครับ นี่มันจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับมันจะเป็นรูมันจะเป็นบากๆนะครับผม มันก็จะเป็นรูแล้วมันก็จะเป็นบากๆนะครับผม อันนี้ก็ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ใส่เข้าไปแล้วจากนั้นเราก็จะใส่แผ่นชิมนะครับนี่แผ่นชิมตัวนี้นะครับก็คือแผ่นชิมไม่มีอะไรนะครับ ใส่สะอาดไม่มีร่องไม่มีรอยอะไรนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใส่อะไรเข้าไปอีกจากนั้นเราก็ใส่ สปริง นะครับสปริง ใส่สปริงเข้าไป เสร็จแล้วเราใส่อะไรเสร็จแล้วเราก็ใส่เดือยตัวนี้นะนี่ไอเดือยตัวนี้นะครับผมนี่เดือยตัวนี้นะครับนี่เดือยลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับผม เมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะครับต่อไปเราใส่อะไรนะครับผมต่อไปเราก็จะมาใส่ สลัก นะครับใส่สลักหัวฉีด สลักหัวฉีดนะครับสลักนี้ก็จะใส่ นี่นะครับมันอยู่ในลักษณะนี้นะก็จะใส่ฝั่งนี้ อย่าไปใส่รูนี้นะครับใส่รูนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันก็ลงไปลุบหายเลย <laughs> เราจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนี่นะครับ มันก็จะอยู่ลักษณะนี้ไง นี่ลักษณะอย่างนี้นะครับผม ต่อไป เราใส่อะไรเราใส่แผ่นนี้นะ นี่ ไอ้ที่เป็นรูนะครับผมที่เป็นรูตรงกลางนะครับ มันก็จะต้องมาตรงกับรูนี้นะไอ้รูนี่ ไม่ใช่รูบากฝั่งนี้นะจะเป็นรูเล็กๆนี่ฝั่งนี้นี่ จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ ปลายหัวฉีดนะครับผม ปลายหัวฉีดนะครับมันก็จะมีเข็มปลายหัวฉีดนะครับผม เข็มปลายหัวฉีดนะครับ เราก็ดูด้วยนะครับผมเนี่ยไอรูมันจะมีรู3รูนะครับผม ก็ไอรูตรงกลางนะครับกับไอรูตรงนั้น ก็จะตรงกันนะครับผมถ้าใส่ไปตรงกันเรียบร้อยงานเข้านะครับผม จากนั้นนะครับเราก็ใส่ ลงไปนะครับผม เสร็จแล้วก็ใส่ปลอกนะครับผม เราก็ต้องจับด้วยนะ จับกดด้วย จากนั้นเราก็ใส่ปลอก เราก็ค่อยๆใส่ปลอกเข้าไปนะครับผม ก็จับปลายกดไว้ด้วยนะเผื่อบางที สลักมันอาจจะเอียงๆหรืออะไรนะครับผมก็กดไว้จนเราขันพอตึงมือ เราคิดว่าเราขันตึงมือแล้วนะครับผม นี่ เราขันไปเรื่อยๆนะครับผม ขันจนตึงมือเสร็จแล้วเราก็ เอาไปใส่ในส่วนของ แท่นของเรานะครับแท่นขัน นี่ครับผมเสร็จแล้วนะครับ ถอดประกอบหัวฉีดนะครับ ถามว่ายากถามว่าง่ายไหม ก็ ลองนะครับ ลองทำบ่อยๆนะครับ ลองทำบ่อยๆเองนะอันนี้ก็ ประกอบเสร็จแล้วเราทำอะไรบ้างนะครับหลายคนสงสัยก็ต้องขึ้นนะครับผมขึ้นเทสนะครับว่าไอ้ที่เราใส่ไปนะครับมันฉีด น้ำมันออกหรือเปล่านะครับผม <laughs> แล้วเราเอาไปขึ้นเครื่องวัดตวงนะครับมันใช้ได้หรือเปล่าหรือเราต้องปรับชิมใหม่นะครับผม หรือว่าเราต้องปรับชิมใหม่หรือเราต้องปรับอะไรแก้อะไรอีกนะครับผมคือมันต้อง ทำอย่างนั้นนะครับผมอันนี้คือแค่มาสาธิตนะครับวิธีการถอดวิธีการประกอบหัวฉีดแบบ ถอดหมดเลยนะครับไม่มีกักนะครับผมถอดหมดเลยไม่มีกักนะครับในหัวฉีดก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆคนไหนก็ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่องสอแจะดีเซลด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าก็อาจจะ มีมาอีกนะครับเรื่อยๆนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับผม